ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่หลอกกันแน่นะวิ เพจดังแชร์ภาพ แหนมห่อใบตอง ทรงบิ๊กไซส์ เปิดออกดูเจอเต็มๆ ไม่น่าหลอกกันเลย เพจ เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้า แชร์ภาพแหนมห่อใบตอง ทรงบิ๊กไซส์ พอเปิดออกมาดู เจอเต็มๆ ใบตองอย่างแน่น แต่แหนมนิดเดียว ไม่น่าหลอกกันเลยวิ มีออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นการซื้ออาหารแล้วไม่ได้ตรงปก ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า ภาคภูมิ เดชหัสดิน นักเทคนิคการแพทย์ชื่อดัง เจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้า ได้โพสต์ภาพอาหารประเภทแหนม ซึ่งถูกห่อด้วยพลาสติกและใบตองหุ้มไว้อีกชั้น ดูแบบนี้เรียกได้ว่าบิ๊กไซส์ แต่พอดึงมาดูกลับกลายไม่ตรงปกซะงั้น โดยหมอแลบแพนด้าได้มีการโพสต์รูปภาพของแหนมห่อใบตอง พร้อมระบุข้อความว่า แหม หัวยังใหญ่ ข้างในผอมเชียว ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าแหนมที่ซ่อนอยู่ด้านในนั้นขนาดเล็กนิดเดียว หัวโตแต่ก้นลีบ ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิ แหนมแบบนี้ราคาเท่าไหร่ โดนมาเหมือนกันค่ะ ยังนึกว่าแหนมห่อใบตองเจ้านี้ใหญ่ดีจัง แต่พอแกะออกมาสภาพเดียวกัน หัวโตก้นลีบค่ะ ขาดสารอาหาร เพราะให้กินแต่ใบตอง เลยเป็นโปลิโอ สงสารใบตองมาก ทำหน้าที่อย่างหนักแน่น ช่วงนี้หน้าหนาว มันหดหรือเปล่าคะ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ